ผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันเลยนะครับผมก็วันนี้ผมก็มาอยู่กับช่อง พี บี ที วี กันอีกเช่นเคยเลยนะครับ ก็ทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ ก็ <coughs> เออ ผมก็เพิ่งกินหมูกระทะเสร็จ เออ <coughs> ก็ว่าจะมาสอนโหลดเกมเอ่อ จี ที เอ ไฟว์ เออไม่ใช่ไม่ใช่ผิดเซิร์ฟผิดเซิร์ฟทุกคนเอ่อ จี ที เอ เล่น FiveM เยอะก็เป็นอย่างนี้แหละ อืม ก็ gtacareer นะทุกคน เออ ให้พิมพ์เข้ามาที่ Google Chrome หรือก็ Google ธรรมดาก็ได้นะ ก็ได้สองอันแหละ ก็ให้พิมพ์คำว่า จี ที เอ เอ่อ C A R E E R นะทุกคน แล้วก็ให้กดอันแรกเลย อืม อืม เอส สี่ ไฟ อืม ก็จะเป็นอันแรกเลยนะทุกคน ก็จะมีสองอันก็ให้กดอันแรกไปเลยนะทุกคน อืม ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะทุกคน เออ อุ้ย จะมีซื้อ whitelist อ่า ดาวน์โหลด แล้วก็เติม แล้วก็ติดต่อทีมงานนะทุกคน ก็ เอ่อ จะทิ้งลิงก์ดีหรือเปล่าอ่ะจะเอาลิงก์มาจากไหนอ่ะ อืม ก็ไม่เป็นไรนะคุณ ให้ทุกคนเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ตามที่ผมบอกเลย <coughs> ก็เซิร์ฟนี้ก็จะมี เอ่อ แชท ไม่สิ เฟซ กลุ่มเฟซของ gtacareer นะทุกคน ก็ให้กดเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะทุกคน ผมก็ไม่ได้มาสอนในตัวใหม่นะทุกคน เพราะว่า ผมโหลดไปแล้วก็ตอนนั้นก็ขี้เกียจก็เลย ลบทิ้งไปเลยนะทุกคน ผมก็จะมาสอนโหลดตัวแบบนี้นะทุกคน เออ <sighs> ก็ผมก็ต้องทำใจเล่นแบบไม่มีใหม่นะทุกคน ตัวนี้ผมจำรหัสได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็จะลองใส่ดูก็ เล่นได้ก็น่าจะเข้ารหัสเดิมได้นะ ถ้าเล่นไม่ได้ก็ สร้างรหัสใหม่ ก็มาเริ่มใหม่กันเลยไงนะ อืม <coughs> ก็ ก็คลิปนี้ก็ราวๆห้านาทีนะ หรือว่าจะไปอัด อ่า ตัดต่อก็ได้ก็ไม่รู้อ่ะ อืม ก็ให้เราดาวน์โหลด เอ่อ เอ พี เค นะทุกคน แล้วก็ Data นะทุกคน อ่า แล้วก็ โอ บี บี นะทุกคน ให้โหลดสามไฟล์นี้มา รอดาวน์โหลดให้เสร็จแล้วก็ออกนะทุกคน ก็ให้เราเข้าก็ต้องมีสองแอปอันนี้นะทุกคน สองแอปอันนี้ ก็สองแอปอันนี้เอ่อสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store เลยนะทุกคน ก็ให้เข้าไปที่เอ่อให้ติดตั้ง เอ พี เค ติดตั้ง เอ พี เค ทำยังไง ก็ให้เรากดตรงนี้อันแรกเลยนะทุกคน ผมจะไม่อันนี้ผมก็ผมติดตั้งไปแล้วนะทุกคน <coughs> ก็ให้เราเข้าไปที่ Data นะทุกคน เข้าไปที่ Data กดอันแรกนะทุกคน แล้วก็จะกดแบบนี้ก็ได้นะทุกคน แล้วก็ให้เรากดค้างไปเลย Copy แล้วก็ทุกคนจะกดไปที่อันข้างบนนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะกดไปที่จุดสองจุดตรงนี้ ผมก็จะเป็นกดสองจุดอันนี้ แล้วก็เข้าไปที่ Android แล้วก็ Data เลยนะทุกคน เออ แล้วก็ให้เราวางกดไปที่ ลูกศรข้างบนนี้ แล้วก็ข้างเอ้ยข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะทุกคน สามารถกดได้สองอันก็ให้เรากดไปเลย กดวางแล้วก็รอให้มันเสร็จนะ <coughs> กลับไปที่ไฟล์ดาวน์โหลด เข้าไปที่จิ้ม โอ บี บี อันแรก กดเหมือนเดิมเลยครับ ก็คัดลอกเข้าไปที่ Android โอ บี บี วาง ก็จะรอ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะทุกคน ก็ให้รอจนเสร็จ <coughs> แล้วก็ โอเค แล้วเราก็ออกมาเข้าไปที่ อาร์ เอ็ก File Explorer นะทุกคน ถ้าใครมี E X File ก็เข้า E X File เลยนะทุกคน โอ้ nice ให้รอสักครู่นะทุกคน อืมอ้าวอาจจะแหลกสักหน่อย หรือไม่ก็ไม่แหลก เพราะว่าเครื่องผมอาจจะช้าไปแล้วก็ได้ <coughs> เข้าไปที่ Android Data แล้วก็หา จี ที เอ เอ่ออะไรวะ รอสักครู่นะทุกคน เครื่องเครื่องผมอาจจะช้าไปสักหน่อย <coughs> ก็เข้าไปที่ <coughs> จี ที เอ เอ่อ ดอก ดอกสตาร์ละมั้ง <coughs> เข้าไปที่ไฟล์แล้วก็ เอ่อ อันนี้แหละ อันนี้ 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 อันนี้เลยนะทุกคน อันนี้เลย เข้าไปที่อันนี้ เออ แล้วก็กด <coughs> แก้ไขครั้งเฉพาะครั้งเดียวนะทุกคน <coughs> เข้าไปที่ เอ่อ เซิร์ฟนี้ต้องมีพิมพ์ใหญ่นำหน้านะทุกคน ขอ ขอเวลาสักครู่แป๊บนึง โอเคก็เสร็จแล้วนะทุกคน ก็ให้เราเข้าไปที่ตัวเกมเลยนะทุกคน อ่า เข้าได้แล้วนะทุกคน <coughs> หืม อะไรเนี่ย รหัสครับ ทุกคน คือผมจำเกือบจำรหัสตัวเองไม่ได้ เออ ก็คือผมต้องเข้าไปที่ช่องของผมเองเลยอ่ะ เออ อะไรเนี่ย สมอง เออ ไม่ได้ What the fuck <laughs> ไม่ได้เล่นนานเออแล้วเหรอ เออเออเออ นี่ก็ที่ B E A M แปดสามสี่ ชื่อผมอาจจะยาวสักหน่อยนะทุกคน B E A M หนึ่ง แปดสาม แล้วก็เป็น M E เออ ใช่นี้วะ ตัวพิมพ์ M เออ ใช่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  เออ จำได้แล้ว โอ้โห เข้า เข้าเกมสักครู่แป๊บนึงโอ้ยเคเข้าได้แล้วนะทุกคนนะ เออ มาแววมาแววว้าว ดูสิ เซิร์ฟที่เราไม่ได้กลับมาเล่นโคตรนานเลยนะทุกคน เออ ผมก็อาจจะจำอะไรไม่ได้แล้วนะทุกคน ก็ ผมทำไมผมไม่เล่นเซิร์ฟ เอ่อ FiveM เหรอ ก็เพราะว่ามันน่าเบื่อแล้วไงทุกคน เออ น่าเบื่อแล้วไง เฮ้ย damage ขึ้นด้วยเหรอ เจ็ดเค เฮ้ย โอ้โห โคตรคิดถึงเลยอ่ะ เออ ก็จบคลิปเป็นเท่านี้นะทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ผมด้วยอะไรนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง บี บี ที วี เช่นเคย